นี่นะครับ ได้ตัวเดียว โอ้โห นั่นนะครับ นั่นนะ
แต่แล้วมันอยู่ในโกนมีอยู่หรอก
เจออีกอยู่แม่นบ่ ปลาข่อใหญ่ ปลาข่อใหญ่นี่
เอามาไหมของนั่นเว้ย จะมารุดน้ำ
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับพี่ชาติคือเก่านะครับเด้อ มื้อนี้พี่ชาติก็กลับมาบ้านนะครับ เทศกาลสงกรานต์เนาะ อากาศมันร้อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาพากันไปสาปลานะครับเนาะ อยู่ มันจะมีคลองนะครับ อยู่หลังบ้านนะครับ ก็คือหลังบ้านของพ่อเฒ่าเนาะครับเนาะ น้ำมันขาดวังนะครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันนะครับ ว่าสิมีปลาบ่เนาะครับเนาะ ไปกันเลยครับ นี่ครับพ่อเฒ่าผมนะครับ นี่พ่อเฒ่า <laughs> ไปแล้วครับ น้ำจิ้มนะครับ อยู่ไสพ่อ อยู่หลังบ้านบ่ หาครับ ไปสาปลาอยู่หลังบ้านของพ่อเฒ่านะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับ โอ้ ทีมงานครับ ทีมงาน ทีมงานสาปลามาแล้วครับ เอา ไปแล้วครับ ไปแล้ว อากาศมันร้อนนะครับเนาะ ลงน้ำอย่างเดียวครับ มื้อนี้ลงน้ำเด้อครับ
ได้บ่ เอาบ่
มันจะบ่ไหลกลับบ่ นี่นะครับ ใกล้แล้วนะครับเนาะ ใกล้แล้ว บ่แม่นน้ำนะครับ คนครับ คนใกล้แล้ว <laughs> เบิดแฮงแล้ว <laughs> เอา ต่อไปครับ ต่อไป น้ำใกล้แห้งแล้ว น้ำใกล้แห้งแล้ว กระโดดขามาแล้วตัวหนึ่ง ถ่ายนำบ่ทัน ปลาข่อใหญ่ครับ ปลาข่อใหญ่
เอาเกี่ยวกอกไอ้หมวกออกอยู่
ใส่ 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 เบิ่ง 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 โอ้ นะครับ นะครับ ได้แล้วครับ ได้แล้ว คุ้มครับ ถือว่าคุ้มเนาะ ได้ตัวเดียว โอ้โห นั่นนะครับ นั่นนะ
แต่แล้วมันอยู่ในโกนมีอยู่หรอก
เจออีกอยู่แม่นบ่
นี่
โอ้
เบิ่งกบครับ เบิ่งกบ
ปลาข่อใหญ่ ปลาข่อใหญ่นี่
เอามาไหมของนั่นเว้ย จะมารุดน้ำ
เอาไป อันโยนของไป
กบมี มันมีกบ
ปิดฝาดีบ่
เดี๋ยวก่อนเนาะ
เบิ่งเด้อครับ เบิ่งเด้อ พู้นน่ะ
มิดน้ำแล้วครับ
โอ้โห ปลาข่อใหญ่ ปลาข่อใหญ่ คุ้มเลยครับ คุ้มเลยเนาะ พู้นน่ะ โอ้โห ผลงานครับ ผลงานมื้อนี้
เดี๋ยว
หายเมื่อยแล้ว หายเมื่อยแล้ว <laughs> น้ำยังเหลือหลายอยู่นะครับ เดี๋ยวสิเอาให้เบิดนะครับ มันต้องมีหลายกว่าตัวหนึ่งเนาะ เมื่อกี้ได้แล้วตัวหนึ่งนะครับ ปลาข่อใหญ่เนาะ ปลาข่อใหญ่กบตัวหนึ่งพู้นนะครับ แผนกถ่าจี่ปลา นั่งอยู่พู้นนะครับ พ่อเฒ่า <laughs> นะครับ สาไปแล้วนะครับเนาะ ประมาณเกือบชั่วโมงกว่านะครับ น้ำมันเลิกหม่องกลางเนาะ น้ำเลิกอยู่หม่องกลาง มันเป็นโค้งลงเนาะครับ กะได้ปลาข่อใหญ่มาตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ่าเบิ่งอีกครับ เดี๋ยวสาอีกครับ มันต้องมีนะครับเนาะ
ปลาดุก
เฮ้ย ปลาดุกบ่
ออกไปแล้ว
มีปลาดุกพร้อมนะครับ นะครับ แผนกสา มีกำลังใจแล้ว เห็นปลาข่อใหญ่ เป็นไง
ฟันงาใหม่ออก
ฟันงาใหม่ออก โอ้ เมื่อยขนาด เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งผลงานกันครับ ว่าได้หลายปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ นี่นะครับ ผลงานมื้อนี้นะครับเนาะ แต่ว่าน้ำมันบ่บกนะครับ ก็เลยได้ส่ำนี้เนาะ พ้อสิ่งที่บ่คาดคิดนะครับ
มือหาถือปลาดุกมือก่อน ตัว
<laughs> คนหาปลาถืกปลาดุกซิดมือนะครับเนาะ
อายุปลาดุกปากก่อน ปลาดุกบ่ปังนี่งูเนี่ย กำข้องูกำอีก นี่เสียงมันคู่ คู่ คู่ยกหวยดึงก็เอามาหมด
เป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เย็นนะครับเนาะ <laughs> ได้มาสาปลานะครับ อากาศมันร้อนนะครับ ก็เลยมาสาปลาเนาะ กะผลงานกะเป็นยังไงนะครับเนาะเพื่อนๆ ก็เห็นเอานะครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ว่าได้เท่าใด ถ้าเพื่อนๆมักนะครับ กะฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ชาติได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะ บ๊ายบายเด้อครับเด้อ บ๊ายบาย